นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนแม่ลาน้อยเจริญศรีค่ะ ค่ะ จากไปค่ายแล้วก็กลับมาแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็คือได้รับภารกิจอันใหญ่ยิ่งคือต้องมาเลี้ยงต้นมะข้าวมะแกงลิงนะคะ การเลี้ยงจากที่เราได้รับมาก็มีหลายสายพันธุ์ค่ะ คือการเลี้ยงเราต้องเลี้ยงดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ ตอนเช้าก็จะรดน้ำให้แต่เราจะรดแบบชื้นและห้ามแฉะนะคะ เพราะมันไม่ชอบอะไรที่แฉะๆ เราก็จะให้แสงแดดอ่อนๆค่ะ ตอนเย็นก็รดให้อีกครั้งนะคะ อยู่ที่นู่นแล้วก็กลับมาก็จะต้องมาแก้ไขโครงงานที่เอ่อครูหรือว่าอาจารย์ที่นู่นเขาแนะนำให้ค่ะ แล้วก็จะมีการทำโครงงานนะคะ แต่ต้องรอปากหม้อจากมิสเตอร์ชอนนะคะถึงจะทำได้ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะคือการนำการเอาต้นมะข้าวมะแกงลิงให้เพื่อนที่โรงเรียนได้รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุดมพันธ์ วิจิตรสันติสุขค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ค่ะ ในโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสองห้องใหญ่ค่ะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องที่ใช้ในการปฏิบัติการนะคะ อีกห้องก็จะเป็นห้องที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงค่ะ ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะก็เป็นปีแรกค่ะ ที่โรงเรียนของเราได้ทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ โดยใช้ดอกกุหลาบหนูค่ะ เป็นพืชที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงนะคะ เราจะใช้ เราจะใช้สารไฮโดรโปนิกนะคะ เป็นอาหารของค่ะ เป็นอาหารที่เราใช้ในการเพาะเลี้ยงค่ะ ต้นไม้ ต้นไม้ที่เราต้องการที่จะอนุรักษ์ไว้นะคะ ต้นแรกก็จะเป็นต้นมะข้าวมะแกงลิงนะคะ ซึ่งเราได้มาจากการไปอบรมโครงการที่บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรค่ะ ต้นที่สองก็จะเป็นต้นม่วงเทพรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เราสนใจค่ะ เพราะได้พระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพค่ะ ซึ่งเราโรงเรียนเราก็เข้าร่วมโครงการของท่านนะคะ คือโรงเรียนได้เข้าร่วม ขออภัยค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการคือสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ ค่ะ ต้นไม้ที่สามก็เป็นผักอีหลืดนะคะ เป็นต้นไม้ที่ ขออภัยค่ะ ผักอีหลืดนะคะ เป็นพืชศึกษาของโรงของโรงเรียนเราค่ะ เป็นพืชศึกษาในสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ เราจึงอยากอนุรักษ์ไว้ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ